สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทัศนฟุตบอลมาฝากนะครับก็เป็นศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับเล่นกันที่สนามอาริอันซ์อารีนานะครับในเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมครับที่มีความสำคัญประจำฤดูกาลนะครับเปแอสเชครับปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมที่คว้ามาแล้ว2แชมป์ครับทั้งลีกเอิงและก็คูปเดอฟรองก์นะครับจะเจอกับอินเตอร์มิลานจากอิตาลีนะครับที่ปีนี้จบได้รองแชมป์ของกาโชเซเรียอานะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเปแอสเชมีจุดเด่นในเกมรุกที่ถือว่าหลากหลายกันและมีสีสันมากๆนะครับเป็นทีมพลังหนุ่มครับซึ่งทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากจากการทำงานของหลุยส์ เอนริเก้นะครับรอบรองพวกเขาก็ผ่านอาร์เซนอลมาได้อย่างสวยงามแล้วก็ราบคาบนะครับสำหรับอาร์เซนอลส่วนอินเตอร์มิลานนะพวกเขาล็อกในจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของเกมรับนะครับเกมรับที่แข็งแกร่งและมีเกมโต้กลับที่ยอดเยี่ยมนะครับช่วงรองชนะเลิศนั้นพวกเขาก็ผ่านเกมสำคัญอย่างบาร์เซโลนามาได้นะครับก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงนะครับต้องบอกว่ามีเกมรับที่ถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับแล้วก็เกมนี้ครับรูปเกมก็เชื่อว่าทางด้านเปแอสเชก็น่าจะเดินหน้าบุกเข้าใส่ครับแต่อินเตอร์นั้นก็จะมีเกมรับและโต้นะครับเหมือนกับที่เคยเล่นกับบาร์เซโลนานะครับแล้วก็ทำแสบกับบาร์ซ่ามาแล้วนะครับคู่นี้ก็เชื่อว่าแม้ว่าปารีสจะมีเกมที่ดุดันแล้วก็ค่อนข้างมีสีสันหลากหลายนะครับแต่เชื่อในเกมรับของอินเตอร์ครับแล้วก็ประสบการณ์ของทีมอินเตอร์มากกว่าครับว่าจะสามารถการรับมือกับเปแอสเชได้ครับมองว่าเกมนี้อินเตอร์มิลานมีโอกาสที่จะเฉือนเอาชนะเปแอสเชได้ครับก็ขอเลือกอินเตอร์มิลานครับว่าจะเป็นแชมป์ยุโรปครับในปีนี้ครับ